มาระเบิดใช้แล้ว
พี่ต้องไปเหยียบ โหน้ำหมดเติมน้ำ
โย่
อุ้ย อ้าวน้ำหมด ไม่มีคนยิงมาสบาย รีบเติมน้ำ
เอ้าน้ำหมดไปเติมอ่ะไปเติมอ่ะเชฟไปเติมอ่ะ ไปเติมอ่ะ
เดี๋ยวโดนยิงแน่
เติมน้ำดู ห้ามเลยเขตกันนะ
เช็ดก่อน น้ำ เทน้ำใส่
เดี๋ยวดูฐานทัพเชฟก่อน ฐานทัพเชฟมีน้ำไหม ได้เตรียมน้ำกับเขาเนี่ยโอ้ใช้กระมังเป็นเกราะป้องกัน ยิงถึงไหมนี่นะยิงถึงไหม
เข้าไปก่อนอึบยา
โอ้ถึงอยู่
เอื้อเอื้อ ตึ๊ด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 อันนี้จะมีสเก็ตบอร์ดเป็นที่เลื่อน เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้เชฟยิงไม่โดน ยิงไม่ถึง มีเกาะกำบังด้วยนะ เอาไหม
เอา
อ่ะเกาะกำบัง
แบ่งอาวุธกันก่อน
เชฟลองถือแล้วพี่จะยิงมาใส่เกาะกำบัง ดู เห็นไหมยิงไม่เข้าตัวเชฟ เอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อ เอื้อ ตึ๊ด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  ตึ๊ด
รถจักรยานทำมันจอด
สร้างก่อนสร้าง ตัวเชฟ
ปืนมีน้ำไหมยิงเลย
เติมน้ำเติมน้ำเร็วเร็วไปไปไปเร็วเร็ว เก็บเก็บ้
โอ ฐานทัพมีกระมังอันเดียวนี่นะ
โอ้ ครับเชฟมีการละมัง
ดูพี่เชก่อน เชกำลังเตรียม
น้องยังไม่รู้ น้องยังไม่รู้ น้องยังไม่รู้กำลังเติมนะ เดี๋ยวนะเลย เลย ดูเชฟกำลังกรอกน้ำ เดี๋ยวเตรียมฐานทัพก่อน วางปืนไว้ส่งฐานทัพ
อ้าวอันนี้มี สุนัขทหารด้วย
ใช่สุนัขทหารเชฟพี่มีสุนัขทหาร
เชฟก็ยิงหมา พี่เชฟพี่เชฟถูกกระบัง พี่เชฟ
ไอ้
หยุด พี่เชฟยิงถูกเกาะกระบังนะ
เกาะบังสิ
เอ้ยก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ โอ้ โอ้ เชฟเริ่มรู้จักใช้เกาะกำบังแล้ว เชฟพี่ยิงไปทางไหนเชฟเอาเกาะกำบังไปทางนั้นแหละมันจะได้กันได้
เชฟมีมากองทัพ
โอ้มาย้ายไปทางนู้นแล้ว
โน่ ย่า
น้ำมาตา ชักให้หน่อย
มาพี่ชักปืนให้ อุ้ย ทดสอบ อุ้ยไกล อุ้ย โอ้แรงแรงแรงอุ้ยอุ้ยพันยาพันยา โย ยาอยู่ เชฟ
หมาเป็นของพี่สองตัวแล้วเชฟ หมามันอยากมาหาพี่สองตัวเลย
กลับมาขึ้น
ไปละ มันมาขโมยของ มันมาขโมยขวดน้ำของพี่ไปให้เชฟ
ว้าว
โอ้เชฟมีหมาดีจัง โอ้ หมาเอาของไปให้ได้ บังกอกบังเออ หมามันจะมาขโมยอีกแล้ว โอ้ย กระมังมา น้ำไหม
จ้า
เล็ง อ๋ออยู่นั่น อุ้ยหมาทำไร โอ้ยหิวน้ำอ่ะกินน้ำ หมากินน้ำ
อันนี้ พร้อมยัง ไหนเกาะกันบ้าง ลุย
โอ้เธอกินน้ำ อ๋อตะกี้เชกำลังอ้าปากพอดีน้อง โอ้เติมน้ำก่อน อ้าหลอกได้ เติมน้ำก่อน เติม เปิดฝาเปิดฝา จ้าหลอกได้ จ้า ยิงไม่ออก เดี๋ยวโดน หนีก่อน
โอ้โห นะ
น้ำหมด
เติมนะ
ไม่แอบดู
แต่แต่แต่
เอ้า เขาชักให้หน่อย พี่เชหยุดยังไม่พอ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งข้างล่างนี้ผมด้วยนะครับชมที่ใหม่ได้ในเวลาสองทุ่มนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อะไร
ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม